นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ผู้หญิงของซาตานตอนที่ 22 ขวัญจิรากระวนกระวายใจ ป่านนี้วิสรุตน่าจะกลับมาแล้วสิ แต่ทำไมถึงยังไม่กลับ เธอเดินวนไปเวียนมาในห้องนั่งเล่น มือเล็กๆกำแท่งตรวจครรภ์ในกระเป๋ากระโปรง ไม่รู้ว่าท่าทางเดินไปเดินมาของเธอนั้นจะทำให้กฤษดาและป้าบุหงามองตามจนเวียนหัว โอ๊ย พี่ขวัญจะเดินไปเดินมาทำไมล่ะฮะ ผมกับป้าบุหงาเวียนหัวแล้วนะฮะ ในที่สุดน้องชายของเธอก็บ่นขึ้นมา และป้าบุหงาก็เห็นด้วย แต่สิ่งที่ทำให้เธอกังวลใจมีเพียง ขวัญจิราและป้าบุหงาเท่านั้นที่รู้ ป้าบุหงาจึงยิ้มอย่างรู้กัน เด็กก็พูดไปตามประสาเด็ก ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้หัวใจของผู้เป็นพี่สาวไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นี่มันเกือบจะ3 ทุ่มแล้ว ถ้ากฤษไม่อยากรอก็ไปนอนสิ เธอแกล้งว่าเมื่อป้าบุหงาที่อมยิ้มแอบหุบปาก เพราะไม่อยากแซวว่าที่เธอตื่นเต้นนั้นเหตุเพราะอะไร ว่าผมกะจะดูละครเป็นเพื่อนป้าบุหงานะสิฮะ ว่าแต่พี่ขวัญเถอะทำกับข้าวเอาไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ ป่านเนี้ยคุณรุตเขาคงไม่มากินข้าวกับเราหรอกฮะ โน่นเขาคงไปกินกับสาวๆจนอิ่มแปลบแล้ว ถึงได้กลับมาดึกขนาดนี้ กฤษดาก็พูดไปตามภาษาของเด็กนั่นแหละ แต่คนที่ได้ฟังกลับเป็นกังวล ป้าบุหงายกมือขึ้นปิดปากกฤษดาทันที ไม่เอาค่ะ ไม่พูดเรื่องของผู้ใหญ่หรอกค่ะ ไม่เอาดีกว่า ป้าไปดูละครที่ห้องก็ได้ ดึกแล้ว คุณกฤษก็ไปนอนเถอะ เป็นเด็กไม่ควรนอนดึกนะคะ ป้าบุหงารีบกำจัดจุดอ่อนทันที และปล่อยให้คนที่รอคลายความกังวลลง ปกติวิสรุตไม่ได้เป็นคนที่ชอบสัมมาเลเทเมา เพราะเป็นคนเลือกคบคน ข้อนี้ป้าบุหงารู้ดี นอกจากเรื่องธุรกิจที่ต้องไปสังสรรค์เพื่อเจอกับลูกค้า และเขามักจะโทรศัพท์มาบอกก่อน แต่วันนี้ไม่ใช่ดังนั้น ขวัญจิราไปส่งน้องชายที่ห้องนอน กำชับเรื่องโทรศัพท์มือถือ เพราะไม่อยากให้น้องชายติดเกม และเจ้าตัวก็ยอมรับฟังพี่สาวแต่โดยดี เธอไม่มีเงินซื้อให้น้องชายหรอก ก็จะมีแต่วิศรุนั่นแหละ ที่แอบเอาเครื่องเก่าของเขา ซึ่ง ดูทันสมัยมาให้ใช้ กฤษดาจึงได้รับอานิสงส์ไปด้วย เมื่อชายหนุ่มหยิบยื่นน้ำใจมาให้น้องชายของเธอ เมื่อมาคิดถึงตอนนี้ขวัญจิรากลับรู้สึกดีกับเขามากขึ้น ตั้งแต่ที่เขาหายไปเมื่อ2 อาทิตย์ นั้น แล้วกลับมาเขาก็ดีกับเธอและกฤษดาอย่างมากมาย 4 ทุ่มแล้ว ตอนที่ได้ยินเสียงรถมาจอด ขวัญจิรายิ้มนิดๆ สูดลมหายใจลึกก่อนจะรีบเดินเร็วๆออกไปยืนรอเขา เหมือนภรรยาที่กำลังรอสามีกลับบ้าน แต่รอยยิ้มของเธอเป็นอันต้องมัวหมอง เพราะวิสรุตไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่เขา มากับใครอีกคน ขวัญจิราแทบสะดุ้งเมื่อเห็นแล้วว่า เงาร่างสูงเพรียวนั้นคือใคร แก้วราตรีหล่อนโอบแขนเพรียวรอบลำคอของเขา ก่อนจะโน้มให้ก้ม ต่ำลงมา เมื่อมองจากจุดที่ขวัญจิรายืนอยู่ เหมือนใบหน้าของทั้งคู่ก้มลงมาคล้ายกับจะจูบกัน หัวใจของหญิงสาวจึงปวดแปลบแทบหล่นลงกับพื้นอย่างใจหาย พวกเขาไปไหนกันมา ขวัญจิราขยับหลบไปข้างๆเสาต้นใหญ่ ข้างประตู เฝ้ามองสองร่างที่กระซิบกระซาบต่อกัน ขณะที่รถคันหรูยังจอดอยู่ตรงนั้น ก่อนที่วิสรุตจะเห็น ขวัญจิรา เขาเรียกอย่างแผ่วเบาจนแก้วราตรีได้ยิน แม่เลขาของคุณมายืนรอคุณอย่างกับเป็นเมียของคุณนะคะรุต หล่อนพูดแล้วทำท่าเบะปากริษยา ทำงานเกินเงินเดือนหรือเปล่าคะ พูดแล้วหมั่นไส้ วิสรุตค่อยๆแกะมือของแก้วราตรีออกจากลำคอแกร่งของเขา เธอมาคอยรับคำสั่งของผมน่ะ แก้วราตรีพ่นลมหายใจอย่างระอา ส่วนคนที่เป็นเลขาคอยรับคำสั่งทำอะไรไม่ถูก เมื่อเจอเขาพูดแบบนั้น ใช่สิ เธอเองก็ลืมไปว่าเธอมีค่าสำหรับเขาเพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้น มือ ที่ยังกำที่ตรวจกันถึงค่อยๆปล่อย ลืมไปว่าเธอมีความสำคัญกับเขาเท่านั้นเอง แค่นางบำเรอของเขา แค่เลขาของเขา ดึกป่านนี้จะมาทำงานอะไรอีกล่ะคะ นี่เป็นเวลาของผัวเมียต่างหาก จริงไหมคะ แก้วราตรีจีบปากจีบคอพูด เอ้า จะมายืนอยู่ทำไมอีก ไปเตรียมห้องให้ฉันสิ คืนนี้ฉันจะค้างที่นี่แหละ แก้วราตรีขัดอกขัดใจตราบใดที่วิสรุตยังคงยืนมองคนของเขาอยู่แบบนี้ ซึ่งเป็นเสี้ยนหนามในใจของเธอ วิสรุตขยับตัวอย่างอึดอัด เขาไม่ได้อยากให้หล่อนมาทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของเขา ผมจะให้คนขับรถไปส่งคุณนะ คุณแก้ว ไม่เอาหรอกค่ะ แก้วอยากค้างที่นี่ อีกอย่างเราก็กำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ทำไมต้องแคร์สายตาของคนอื่นด้วยล่ะคะ แต่งงาน ขวัญจิราถึงกับช็อกเมื่อได้ยินคำนี้ เธอถึงกับเซถอยหลัง มือบางกุมท้องด้วยความไม่สบายใจ มันทำให้วิสรุตเองก็ยังตกใจ เขาจึงหันไปมองคนพูด ก่อนจะหันไปมองคนฟังที่ป่านนี้คงทำใจไม่ได้ ขวัญ คุณขึ้นไปนอนก่อนเถอะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะจัดการเอง ฉันแค่คุยธุระกับคุณแก้วราตรี อีกเดี๋ยวจะ ขวัญ เขาเอ่ยเรียกเพราะขวัญจิรารีบออกไปจากตรงนั้นทันที เพราะเธอไม่อาจทนฟังได้อีกต่อไปแล้ว เพราะเธอคิดว่าเธอเข้าใจทุกอย่างดีแล้ว น้ำตาแห่งความเสียใจน้อยใจไหลอาบแก้ม ขณะที่วิสรุตกำลังจะถลาเข้าไปหาดวงใจของเขาที่กำลังจะเข้าใจผิดไปกัน เขาปลดมือปลาหมึกของแก้วราตรีออกจากคอของเขา เมื่อหล่อนทำท่ากรีดร้องและไม่ยอมปล่อย เขาจึงหันมาทำท่าจะเอาเรื่อง ปล่อยผมได้แล้ว ผมอยากพักผ่อนเต็มที่ วิสรุตพยายามจะใจเย็นลง ทั้งที่แทบจะเก็บอารมณ์ไม่ไหว แต่แก้วอยากพักที่นี่ อีกอย่างเรามีเรื่องงาน จะคุยกันต่อไม่ใช่หรอคะ อย่าลืมสิว่าอีกหน่อยเราก็ต้องทำธุรกิจร่วมกันแล้ว แต่ตอนนี้ผมเหนื่อยแล้ว และก็อยากจะพักผ่อน เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะรักษาความเป็นสุภาพบุรุษ แก้วราตรีแทบกรีด คุณเหนื่อยหรือคุณอยากจะตามนางนั่นไปกันแน่อย่าคิดนะคะว่าแก้วจะรู้ไม่ทันคุณ มันเป็นเลขาหรือมันเป็นเมียของคุณกันแน่ แก้วราตรีค่อนแคะเขาอย่างเอาแต่ใจ คุณแก้ว รู้ตัวใช่ไหมว่าคุณกำลังก้าวก่ายผมกับคนในคฤหาสน์ของผม เขาเตือนสีหน้าเย็นชาเริ่มเก็บอาการไม่อยู่แต่นั่น มันนางขี้ข้าของคุณนะคะรุตกลับไปได้แล้ว ชักจะเหลืออดกับผู้หญิงคนนี้เต็มที กรี๊ด คุณไล่แก้วอีกแล้วนะคะขอโทษแก้วเดี๋ยวนี้นะคะ แก้วราตรี ออกท่าออกทางกระทืบเท้าเต้นแรงเต้นกาวิสรุตคำรามยังเหลืออด ใครหน้าไหนก็ไม่เคย ที่จะให้คนอย่างเขาต้องมาก้มหัวให้ใคร ยิ่งโดยเฉพาะผู้หญิงไม่มียางอายแล้วด้วยยิ่งไม่มีทางเป็นไปได้วิสรุตสูดลมหายใจเข้าลึกด้วยความโมโห เขาส่งสายตาคมดุชนิดที่แก้วราตรีต้องเงียบเสียง อย่างขวัญเสีย แม้แก้วราตรีจะเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของท่านเจ้าสัว ลูกเลี้ยง เธอถูกเลี้ยงดูมาด้วยการเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีจากเจ้าสัวคนดังจนทำให้เธอไม่นึกเกรงใครแต่เพียงสายตาของวิสรุตที่ฉายชัดออกมานั้นแก้วราตรีจึงสะท้าน ทำไมมองแก้วอย่างนั้นคะ รู้หรือเปล่าว่าผมเกลียดอะไรที่สุด เขาเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งแต่ในตาคมกริบเหมือนมีดคมๆที่พร้อมเชือดเฉือนแก้วราตรีเงียบไม่กล้าตอบกลับ ไม่กล้าแสดงอาการด้วยนึกหวาดกลัวอย่างไม่เคยกลัวใครมาก่อน หล่อนไม่กล้าเอ่ยคำใดนอกจากความแค้นไม่มีมารหัวใจสักคน หล่อนคงได้วิสรุตคนเดิมกลับคืนมา แล้วแกกับฉันจะได้เห็นดีกันนางขวัญจิรา จบแล้วนะคะผู้หญิงของซาตานตอนที่22เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะตาฝากจ่ายเงินเดือนด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาเขียนประมาณนี้แหละค่ะวันละ3ตอนนะคะก็ อันนี้น่าจะลง วันที่16วันหวยออก 16 เมษายนขอให้รวยๆรวยๆกันทุกคนนะคะ เนาะ ตาไม่เล่นหรอก เล่นไม่เป็น ขอบคุณนะคะที่อดทนฟังตาเนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ